สวัสดีค่ะ มีรถฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เดือนละ เจ็ดพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ด้านในหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายขับดีนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Full Option เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถโตโยต้าเป็นรถที่แอร์เย็นที่สุดเลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ